ไม่ใช่ว่า Creeper มานะ
ดันไปดันมา
แบบพวกเราพา Creeper มาเคยได้ไหม
ดันดัน
Creeper Chaos ใน Roblox อะ โหล
อ่ะแป๊บนึง
เออใครตบกู
แป๊บนึง เอาละครับสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมอยู่กับผมอภิชาตินะครับวันนี้ก็มีแขกรับเชิญนะครับนี่เพื่อนผมเอง ปีใหม่ห้าห้าก็จะมาเล่นซีรีส์นี้นะครับก็ Minecraft ep หนึ่ง Survival ก็ไม่ได้ทำมานานเลยอะ ใช่ไหมปกติแบบก็ทำแค่ อี พี หนึ่งนะแบบ ฮะ โหเปิดมายังไม่ถึงหนึ่งนาทีตายซะเร็ว <laughs> เร็วไปนะแป๊บนะ มา ก็ อี พี แรกอุ้ย อยู่ใกล้ถ้ำเลย
กูบอกไงทำไมกูถึงตก
<laughs> สวยบู ก็ อี พี แรกก็ สร้างบ้านเนาะ ใช่ไหม
อ้าวมาวิน
หืม
ตตรงนี้มีลงมีทางเหมืองลงแบบไม่ไม่ต้องกระโดดลงมาเลยตรงไหน
ไหน
ลองลองกลัวมาดูดิ
ชื่อมันอยู่ไหนล่ะ
ไอ้เหี้ยแล้วกูเจอซอมบี้เลยแล้วมึงหายไปไหน
อ๋อ
มาวินนี่ตรงนี้นี่ ครับนี่
อุ้ยมึงติ๊กทำไมล่ะ
ตีกันเองละตีกันเองละเออให้มันติดไว้ให้มันติดไว้
เฮ้ยเฮ้ยปีใหม่ปีใหม่ <laughs> ปีใหม่
จะ
ระวัง
ของแล้ว อ่ะ
เออได้ละ
เออว่ะอยู่ในเกาะ
ก่ออีกแล้วกูเบื่อชิบหายเลยเฮ้ยหรือว่าเราอาจจะอยู่
มาวินมาวิน
ว่า
คลิปไหนคลิปไหนก็อยู่แต่เกาะ
<laughs> ไม่ครับ
มีคลิปไม่ได้มี
ไม่ครับเป็นอะไรกับก่อน
เอ้ย เอาเดี๋ยวไม่ใช่เกาะไม่ใช่เกาะ
เดี๋ยวหาที่สร้างบ้าน เดินไปรอบๆกันนะ มีเต่าด้วย
ว่า ก็เคนไม่ได้เก็บว่าเคนไปด้วยเอาไปปลูก แล้วก็ต้องมีทรายด้วย
อ่าเดี๋ยวเราสร้างบ้านอยู่แถวนี้ไหม
ว่าเคลียร์ทรายเคลียร์ทราย เคลียร์ทรายเลย
ไม่ไม่ไม่แค่แค่จะอยู่แถวนี้ไม่ได้บอกว่าจะอยู่ตรงนี้ เดี๋ยวไปหาอะไรกินก่อนหิวว่ะ
อะไรวะ
โอ้จะหิวตายละ เฮ้ยเจอรังผึ้ง
จะแดกนี่
เดี๋ยวก่อนในนี่นะ
ต้องบอกไม่ถึงหรอก
เฮ้ยเจอแกะเจอแกะพี่ไม้แกะเต็มเลยพี่ไม้
แกะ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 เก็บเลยเก็บเลยเก็บเลย
แกะแกะแกะ
เอาขนแกะมาแล้วก็เนื้อจะแดกมือ
เอาจริงเราทำฟาร์มก็ได้นะ
เอาเก็บไป
แต่ว่าเดี๋ยวค่อยแล้วกัน
วิ่งเร็ววิ่งเร็ว
โหมด hard ด้วยนะ
เฮ้ยเฮีย
แกะแกะ แกะเต็มเลยแกะเต็มเลย
โอ้โห skeleton โอ้ skeleton เต็มเลยอ่ะ
แป๊บนะเอาแกะก่อน
โอ้โหมีช่วยดิ
มันอยู่ไหนมันอยู่ไหนอย่าตายนะ
อยู่ตรงโรงแกะเนี่ย
ก็อยู่ตรงแกะน่ะแต่ว่าแกะไหนล่ะ
ไม่ต้องแล้วไม่ยิงกันเองละไม่ยิงกันเองละ
เฮ้ยซอมบี้ซอมบี้สองตัวปีใหม่ โอ้โหเต็มเลย ปีใหม่เต็มเลยด้านหลังด้านหลังด้านหลัง
เจอซอมบี้สองตัว โอ้โหเออ เก็บแกะมาก่อนแกะมาก่อนจะได้ไปทำเตียง
ปีใหม่กูตาย วิ่งวิ่งวิ่งปีใหม่วิ่งละกูไม่อยู่ละ
สายแกะไอ้ไอ้ก่อน
ไม่ซอมบี้อ่ะ
ก่อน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  โอ้ยไอ้เหี้ยกูได้ของละ
ปีใหม่ ซอมบี้เต็มเลยแล้วเราหนีกันดิเราไปวิ่ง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 
หนี หนีดิรออะไรอ่ะวิ่งวิ่งดี
โอ้โหสเกล
เล็บ
แมงมุมอีก
ที่เอง
ขึ้นต้นไม้ขึ้นต้นไม้พี่ใหม่ ขึ้นต้นไม้ไหม
ขึ้นคนละเลยขึ้นคนละต้นเลย
ขึ้นต้นไม้ไหม
โอ้สไปเดอร์แมน
ปากลัวละจังหวะนี้ต้องปากลัวละ
อยากเป็นสไปเดอร์โอ้มันกีดมาแล้ว
เวลาสไปเดอร์แมนเราฆ่าได้อยู่ แปะ โอ้ยเอ้าพี่ใหม่ขอโทษ
มาวินแอตติจูด
ไอ้เหี้ยเล่นเหลือครึ่งหัวใจ คนดู
เนี่ยที่กูจำทางไปได้อ่ะ
คนดูเล่นเหลือครึ่งหัวใจ
กู
ฮะคนดู
จะเก็บของจะเก็บของแล้วกัน
เราอยู่กันนะเราอยู่กัน พี่ใหม่พี่ใหม่เห็นเห็นหินปะเห็นหินปะหินหินหินที่เราตั้งไว้อะที่เป็นแบบสี่เหลี่ยมๆอะเห็นปะ
ไม่ไม่กูทำจำทางได้
ไม่รู้แล้วแต่ว่าแบบเราเราอยู่ข้างในนั้นนะ เดี๋ยวใส่อยู่กันคืนนึง อยู่ไหนพี่ใหม่ ไหนนะ
เนี่ย
มาถึงยัง
ห้าสี่ห้าละ
เห็นแล้วเห็นแล้วเราเห็นเราเห็นท้องฟ้าแล้ว
เก็บของ อ่าทำอะไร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 กันไปแล้ว
พี่ใหม่เข้ามาเข้ามาเข้ามาเข้าได้เข้าได้ อีกฝั่งนึงฝั่งนึงอีกฝั่งนึง
เจรานเมา
ปิดละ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  พี่ใหม่เอาของมาหมดแล้วอ่ะ เอาของหมดยัง
เอาไป เอาเงินมาไปสี่อันของมึงอ่ะสี่อัน
มึงมึงมีขนแกะกี่อัน
กูเป็นคนแก่สี่อันของกูอยู่แล้ว
โอเคงั้นคาบเตียงเลย
อืม โอ้โหกูเห็นกูเห็นซอมบี้แบบไหม้อยู่อะ
เดี๋ยวจะครับ
มาวินมึงมึงมึงได้นี่กูไหม
ได้เลย
เออหินนะหินนะ
หินมีอยู่สองก้อนเอาปะละ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรเออมาวินมาวินมาวินเราก็อาศัยอยู่ในนี้ก่อน
นี่ไงบ้านชั่วคราวคนดูบ้านชั่วคราว ไปเราไปสร้างบ้านข้างนอกดีๆก็ได้นะวันเนี้ยเนี่ยเช้าแล้วไปไปข้างนอกกันเถอะ
ระวังระวัง
ขุดเตียง แป๊บนึงนะ
หมดของนะ
ขุดขึ้นมาเลยขุดขึ้นมาเลย มากูขุดให้อ่าอ่าได้ไป ปึ๊บ มีโต๊ะข้าวสองอัน
เอา
เช้าแล้วอู้อู้สเกล
โอ้โหสเกล เห็นตรงนี้ไม่ได้มาวินอย่าลืม
แม่งสิสเกล กูจะตายสเกล
ไป
จุ๊บเอ้ยมันโอเคโอ้ พี่ไม่ เนื้อแกะ มีเนื้อแกะไหม กินเนื้อซอมบี้ประทังชีวิตไป
ดีนะ
เตียง set spawn ก่อน set spawn ก่อน
เออวางหิน ก่อน
set spawn
อืมตายมานี่ชิบหาย
มีเตาเผาแล้ว ไว้ ไม่เป็นไรจะได้เผาอีก
เออก็เอาไว้เผาสองอัน อืมแหวนแมว
ขอเผาอาหารก่อน จะตายอ้าวไม่มีถ่านด้วย มีถ่านไหมมีถ่านไหม
กูมีถ่านอยู่หกสิบสี่อันอะ
อ๋อขอหน่อย เผาเผาเผาอาหารให้หน่อย
แบบแบบ อืม
ปึ๊บ
ของมึงสองอันของกูก็สองอันก็รวมเป็นสี่อันโอเคไหม
อืม ปึ๊บ
โอเค
ตรงนี้แล้วกัน เก็บของ มีซอมบี้วนไปเวียนมา
ลานี้ ลานี้
ใช่เหรอ เก็บไว้เก็บไว้เก็บไว้
ลงไปก่อน
อุ้ย
ก่อน
อุ้ย อุ้ย ไม่ครับกูบัก
เหี้ยอะไร
<laughs> ไม่ครับกูบักนี่ ด้านล่างมีถ้ำน้ำอ้าว
Water I am underwater
ไม่เมื่อกี้ไม่ครับกูบัก
อืมแม่งเหี้ยอยู่ดีไหมผม
แถวนี้ไม่ค่อยมีถ้ำเลยอ่ะเพราะเราอยู่ตรงมหาสมุทรไงใช่ไหม
มาสมุดแปซิฟิก
เฮ้ยเจอถ่าน ขอเล็กน้อยคนนี่ไม่ใช่คนดูสิ เฮ้ยเจอเหล็กแล้วโอ้พูดปุ๊บได้ปั๊บทุกคนครับก็ อย่าลืมกดไลค์ด้วยนะคลิปเนี้ยแบบ ถ้าแบบกระแสดีก็จะมาทำอีกครับได้เหล็กสองก้อนกูจะหมดไฟ <laughs> มา พี่ใหม่ไปแป๊บหนึ่งทุกคน เราจะเข้าสู่ยุคเหล็กแล้ว นี่ได้แล้วพี่ใหม่อะเอาเอาเอา achievement achievement
ตามตาม
ไปถือถือถือโอเคทุกคน
อ้าวไม่ได้
แล้วเราก็จะเอา
เอาไปดิ
เหล็กขุดเลยนะ
เอาไปดิ
อ้าว <laughs> ขุดเลยนะคนดู
ลงอันแม่งเลยนี่อี
อืม
เอาให้กูด้วย
พรุ่งนี้ทำอะไรนะพรุ่งนี้แม่จะพาไปข้างนอก
ได้โคตรเยอะ เดี๋ยวเดี๋ยวเราเก็บไว้ในกล่องให้ไม่ต้องห่วง อืม กินในกล่องนั้นลาพีโอ้โหได้ลาพีมาสี่สิบก้อนแล้วคนดู
แต่ที่หน้าที่ถือเห็นปะ
เออ
แม่มีดพาก่อนนอนก็ได้
มีอาหารไหมจะตายแล้วเนี่ย
มีเต็มเลย
ไม่
เป็นตึง
ในเกม พี่ใหม่เดี๋ยวขอตาไล่นะพี่ขอสิบอัน
มา
ขอตาไล่ในสิบอัน
อีพี
เฮ้ย อ๋อ เฮ้ยคุณคนเจอลาพีสว่ะ ทรงดีเขาว่ากันว่าแถวนี้จะมีเพชร
คือตอนเนี้ยปหนึ่งถึงมสองยังไม่หยุดเรียน อี พี เลย
ดีละ จะได้เก่งๆ ฮึบฮึบฮึบ คนเจอลาพีส มีโอกาส มีโอกาส มีโอกาสจะดวงไม่เกลือ ฮึบ ฮึบ
มีการพูด กับ
โอ้ยกาเวล โอ้ยเจอทอง
ไปอย่างเร็วเลย
เจอทองคนดู
อ้าวไอมาวินเจอท่องแล้ว เออประมาณเสือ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 เอ้ยมาวินอยู่ในนี้ก่อนนะ
ได้ ก็เป็นหนัง ปึ๊บ คนดู ต่อไปนี้จะมีคนมาเล่นด้วยแล้วนะ ปักไฟก่อน มืดแล้วเหลือเกิน
อ่า
ไม่เจอเหล็กเลยอะ
นี่เป็นคำถามแรกนะ
ว่า
ไปโดนอะไรด่ามาเนี่ยตอนที่หลังจากตอนที่เราไปแอบแอบดูเขาพูดในใน
เนี่ยไทเกอร์
Discord เนี่ย หลังจากตอนที่นาย
เออว่ะแล้วไทเกอร์จะรู้ทางมาได้ไง
เออไป
เออ แล้วเสือจะรู้ทางมาได้ไง
อันดับ
เออว่ะ
ตอนแรกไม่ได้ชินใน
จำทางได้อยู่
ที่สามหน่อย
อ่ะ
ก็แบบไม่ได้ชินไม่ได้ชินกับไอ้ map อะ you know you know
หนักพาเสือมาเอง
พี่ใหม่
โอ้ย
อ่า
เราทุบเตียงปีใหม่แล้วปีใหม่ก็เราเราก็จะฆ่าปีใหม่หลังจากนั้นแล้วก็ว้าไปเลย
ไอ้ทุกเกมมีใหม่เพื่ออะไร
แป๊บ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 
เพื่ออะไร
เสือเสือ เอาเวลาเวลาก็จะได้ไปหาไปหาเสือไงแล้วเดี๋ยวค่อยนำทางเสือมา
เสือเสือเสือมันอยู่ที่เดิมก่อนเสือมันอยู่ที่เดิมโอเคไหมที่เดิม
ไม่เป็นไร เออ
ปีใหม่เขาจะ
กูเก็บของก่อน
เก็บของเอ้ยปีใหม่สร้างสร้างกล่องแยกไว้ก็ได้สร้างกล่องแยกไว้กล่องแยกกล่องแยก
อ่า เออ
เอาจริงๆเว้ยตอนเนี้ยเราก็ไม่รู้นะว่า
มา
ไม่ไม่ไม่อันนี้เป็นหมดใหม่เลยหมดใหม่เลยเนี้ย
คลิปนี้จะได้ลงหรือเปล่า
หมดใหม่
อ้าว
เอ้า
เสือ
เพราะตอนนั้นเราเล่นมาแล้ว
เฮ้ย
สามไอ้มาวินอยู่ไหนน่ะ
เฮ้ย ตี creeper อยู่
มาวิน
มาแล้วมาแล้วกำลังกลับ
มาวินมาฆ่าพี่วินไปรับดิ
อ๋อขอโทษขอโทษขอโทษลืมลืม
หมอฆ่ากูนี่ถ้าไม่ฆ่ากูกูส่งไป
มาแล้ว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  เดี๋ยวจะเอาขวานจามหัวปีใหม่ อย่าบาละกันโอ้โอ้กูเจ็บ
อาจารย์
เอ้าแล้วมันเกิดตรงเนี้ยเอ้ยแป๊บนึงเดี๋ยวเราทุบเตียงใหม่หมดเลย นี่ไง มึงจะนอนทำไมอ่ะแล้วก็ทุบใหม่เนี่ย
แต่มึงว่างก่อนมึงว่างก่อนโอเค
ก็ไงมาวินนอน
อ่าเสือมึงอยู่ไหน
กูนอนนอนนอน เมื่อกี้เสียงนอนไม่มีอะไร
อ่าเสือมึงอยู่ไหนอะ
ก็ขุดไม้อยู่เนี่ย
มานี่มานี่มานี่ แม่งเลย
โอ้คนดูอันนี้คือกล่องปีใหม่นะครับเราจะรูดไปหมดเลยนะครับหยอกหยอกหยอก
นะเมื่อก่อน
ทุกคนได้เวลาสร้างบ้านแล้ว เราก็ทำนู่นทำนี่อยู่ตั้งนานมีไม้อยู่ตั้งหกสิบสี่อัน
อ๋อ อันดับแรกเรากลับเราอาจจะกลับ overworld ได้แต่เรากลับบ้านไม่ได้ไม่รู้บ้านอยู่ไหน
เอาบ้าน เอาบ้านหินไหม กลับมาเรื่อยๆเดินตามมาเรื่อยๆ
ไหนรู้อยู่นะบ้านมามันก็เผาง่ายแต่บ้านหินก็ไม่รู้
ก็เอาบ้านไม้ไม้ทำเป็นโครงแล้วเดี๋ยวหินค่อยเอาปะล่ะ
เอาบ้าน เอาบ้านเอ่อเหล็กไหมหรืออะไรอย่างเงี้ย
พ่อมาซื้อบ้านเหล็ก
มาวินก็คือ มาวินก็คือบ้านของ
บ้านไงดิ
แบบบ้านของเขาคือก็จะเป็นแบบเขาเรียกว่าอะไรนะ
โมบี้ดิ
ไว โมวิน What the hell
What the hell happened to happened to happen to Tiger
ไงแล้วเพิ่งมาขุดไม้เนี่ย
Tiger Party
คุณเลยเสือ
เออเพิ่งขุดไม้มา
Tiger โตตุสีกายกายกาย
แก๊สแก๊สแก๊ส
เฮ้ย
จ๋า
เขียนปีใหม่เขียนว่าปีหมา
ปีมา
จ๋ามึงจำตอนไม่ค่ายได้ไหมที่เพลงแม่งลั่นแบบดังชิบหาย
ไม่ โอเค เฮ้ยไม่ซื้อไป
อยู่นี่สักอังกูอยู่นี่
ปีใหม่กับมาวิสลับกัน <laughs> มาทุบทุบเขียนใหม่ให้มะ
แล้วไม่รู้เตียงอยู่ไหนก็เลยไปมั่ว
ท้อใจมาเป็นไง
ไม่เป็นไร
พี่ค้าง คนดูอ๋อได้ละ
อีกุกอี คีคุก
มาปีใหม่นอนกันรีบนอนรีบนอน นอนเลยนอนเลยเสือ ใครมันใครมาตกลงมาจากที่สูงวะแปะแปะเลย
ไปตกละ
ไม่รู้แล้วโอ้
จ๋าจ๋ามาหาไหน
เจ็บโว้ย
โทษโทษโทษปีใหม่
อะไร อะไรแบบ
ปีใหม่เสือ มาอะไรมาเผาแล้วค่อยกินก็ได้เนี่ยนี่ กูท้อใจ เนี่ยมันก็มีอาหารอยู่
จอใจ
ให้มาวินให้รีบอะไรล่ะแล้วเลือดน้อย
ข้างในนี้นะเนี่ย
มึงก็รอได้เป็นไหมมึงรอเป็นไหม
ก็เผาสักนิดนึงก็ได้
ใช่ว่า creeper มานะ
ดันไปดันไป
แบบพวกเราพา creeper มา
ดัน
เคยได้ไหม creeper chaos ใน Roblox อะ โหล
อ่ะแป๊บนึง
เออใครตกกู
อะไรใครตก
ไม่
กูตัดไม้
อ่าแล้ว
ก็ตัดไม้อยู่
อืมมาวินมึงดูลึกลี้ลึกลน
เดี๋ยวเราตัดไม้ตั้งนานแล้วนะเฮ้ย
มามาวินไม่ใช่มึงไอ้
กูอยู่กับเสือ อยู่กับเสือไม้เต็มตัวเลย
นายจะโดนต่อย
เฮ้ยเดี๋ยวตายเดี๋ยวตาย
เฮ้ยเจ้านิว อ่อนจังวะ
ลงเหมืองกันบ้างลงเหมืองกันลงเหมืองกัน
หา หา ที่เอาฟังผมเจอมานี่
แหลกมากที่จำเป็น เดี๋ยวไม่กลัว
อันนี้เป็นที่เราเจอเต่าครั้งแรกมันก็อยู่ตรงนี้
แล้วก็ชูการ์เคน
อืม
แต่ว่าเรา
ว่าเอ๊ะเอ๊ะเอ๊ะ
แล้วก็ขึ้นไปข้างบน
ว่าเอ๊ะเอ๊ะ
เข้าไปขึ้นไปข้างบนก็จะเจอกับแคมป์เราหรือเปล่า
นี่ไง
แคมป์เรานี่ไง
มันแข่งพวกนายเหรอ
ไม่แคมป์ตอนเริ่มต้น
เนี่ย
เจอแล้วเจอเหมืองแล้วไป
ใหญ่ไหมล่ะ
โอ้
ใช่เอ้ยปีใหม่ใจเย็นๆลงตามน้ำก็ได้
เนี่ย
เฮ้ย โอ้ย
ฝรั่งไอ้เนี่ย
คุณลงเราเราต้องลงจริงๆใช่ไหม
ไอ้เสือแกไม่กลัวหรอกหอย
เอาคุณคุณเลยก่อนปีใหม่เอาเหล็กเลย
ทั้งเสือหายไปแล้วล่ะ
พี่ใหม่
ไม่เจอเหล็กเจอเหล็ก
คุณเลยคุณเลย
มึงขุดไปเลยเหล็กไว้เลยโอ้โห
ฝั่งนี้ฝั่งนี้ อยากลงไปแต่ว่าเราตายแน่เลยปีใหม่เฮ้ยปีใหม่
เหี้ย
อุ้ยตรงนี้มีน้ำตรงนี้มีน้ำลงลงได้ตรงนี้ลงได้
ปีใหม่อะไรปีใหม่ปีใหม่อะไร
กูไม่กล้าลงไปตรงนั้นเลย
ปีใหม่ตรงนี้ลงได้ปีใหม่
ปีใหม่
มึงอยู่ไหนกัน
กูเหรอ
ลงเปล่า
ปีใหม่ให้กูเหรอ
ไม่แม่งแล้วกูอยู่คนเดียวนี่ไง
เฮ้ยกูอยู่คนเดียวด้วย
พี่เปิด
นี่ปีใหม่
พี่เปิด
อะไรมันระเบิดกันนั่นได้วะกูอยากรู้
อี
เออเอาแมน
ใครว่า jump scare เต็มหน้า เฮ้ยคุณเลยก่อนคุณเลยก่อน อย่าปีใหม่มาข้างๆเหรอ
ของครับคีเฟิร์สคีเฟิร์ส
ทุกคนอยู่ไหนกันนะ
ไม่แล้วคือตอนนั้นเราตกใจด้วยไงแล้วใจจะหายแว่งเลย
อยู่ไหนกันนะทุกคน
เชี่ยเลยคือตายจะหายแว่งไง
กูไม่เห็นว่ะ
อ้าวปีใหม่
ใครมันสร้างดินอะไรสักอย่างไว้
ปีใหม่ตาย
มึงอย่าไปตรงนั้นตอนนั้นที่กูตายมันคือที่กูตาย
เดินขึ้นขึ้นข้างบนไป
แป๊บนึงนึง
ขึ้นน้ำ
ขอเลยก่อนขอเลยก่อน โอเคเดี๋ยว
เออขอเหล็กด้วย
อี พี สองมาตรงนี้
ฉันว่าโดน Creeper of Man
เอาเปล่าเอาเปล่า อี พี สองมาเดี๋ยวเดี๋ยว อี พี สองมาล้างแค้น ให้กับปีใหม่ของเรา
มาวันไหนพรุ่งนี้เหรอ
อืมพรุ่งนี้ ขอกลับบ้านก่อน
เนี่ย
ตอนนี้ยอมแพ้เดี๋ยวมาล้างแค้นแน่ไปละ กลับบ้าน